เจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่านเนอะวันนี้เราก็อยู่กันที่อำเภอโนนดินแดงนะวันนี้จะพามาดูไอ้อันนี้เครื่องมุนน้ำโยมนะนี่ นี่นี่เห็นไหมนี่มันใหญ่จนโยมมีปลาด้วยยะ นู่นู่นู่มือเนอะนู่มีทั้งปลาพูดเพราะนะปลาคาร์ฟนะพูดเพราะเยอะแยะเลยนะตัวใหญ่จะนับจนอ่ะนี่ นี่น้ำใสปิ้งวิ่งวิ่งเลยอ่ะโอ้ นะนี่ ไม่รู้มันหมุนได้ไงโยมสงสัยมันมีเครื่องอยู่มั้งโอ้แบบปลานี่ตัวเท่าเด็กเลยนะโยมนี่ปลาอยู่ข้างในนั่นนะอ่าปลาปลาคาร์ฟเนอะเจริญพรนะโยมเนอะวันนี้ก็เดินทางไปจังหวัดสระแก้วนี่ โอ้เมื่อไตรจะนับทมตีหน่อยหนู โอ้เนาะตัวหนึ่งนี่แบบต้มแบบน่าจะอร่อยนะปลานี่ เออตัวใหญ่จนนะแบบต้มต้มไปตัวหนึ่งนี่ครับผัดทอดด้วยโอ้น่าจะแซ่บหลายเลย อ๋อนู่เดี๋ยวอาตมาจะให้ดูนะหนู มาอยู่ในน้ำหนูแบบตัวใหญ่ทับรถเจิงเลยอ่ะเออจะนับมากเลยโยมเนอะใครสนจิตสนใจอยากกินเนอะแต่ไปกินไม่ได้เนอะปลาเขานะไม่ใช่ปลาเรากินแต่ไตรประตัวพอแล้วนะ เออกินแต่ไตรประตัวไตรกรังพอแล้วนะ นี่เด้อโยมเนอะนี่โอ้ละออแล้วสวยงามจนนะ <laughs>